ส่วนนี้เป็นของแถมนะครับที่เราได้จากการอาศัยพื้นที่ของท่าน สมาชิกอบต.ทราย ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่ม ครัวเรือนพัฒนาหมู่บ้านสิบพอเพียงต้นแบบ ที่นี่ท่านก็เป็นผู้ที่ดำเนินการเพาะ ถั่วงอกนะครับ เพาะถั่วงอกเพื่อจำหน่าย เป็นโรงนี้เป็นโรงเพาะถั่วงอก เป็นถั่วงอกปลอดสารนะครับปลอดสารพิษต่างๆนำจำหน่ายให้กับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารทั่วไป พอลองเปิดผ้าพอเรามันออกหรือยัง ลองมาดูนะว่าออกเริ่มออกหรือยังอ๋อเพาะอย่างนี้นะครับ
อย่างนี้มันจะได้ล่างทรายมันครับล่างง่าย
ครับ ไม่มีทรายไม่มีอะไรนะครับเอาเอาเมล็ดถั่ว
ไม่มีทรายครับ ครับ
ลงไปแล้วก็พรมน้ำแล้วคลุมผ้าไว้รักษาความชื้น
กัดทรายถ้าเพาะอย่างในทรายมันล่างยาก
อ๋อครับผม ก็จะเห็นนะครับตอนนี้รากของเมล็ดถั่วเริ่มงอก เมื่องอกออกมาได้ขนาดก็ จะนำออกจำหน่ายได้ โดยไม่ต้องล้างทรายล้างอะไรออกนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งใน การดำรงชีวิตแบบพอเพียงแล้วก็ได้สารพิษ กลับมาที่โรงกบอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อขึ้นเสา โครงสร้างเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เริ่มมุงด้วยตะข่าย เพื่อป้องกันไม่ให้ สัตว์ภายนอกหรือศัตรูกบ นะครับเข้าไปทำร้ายกบหรือกินกบ ขณะเดียวกันก็ไม่ให้กบได้กระโดดหนีออกมาด้านนอก ใช้ตะข่ายที่มีความโปร่งเพื่อให้อากาศไหลเวียนได้ สมาชิกของเราก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างดีครับคนละไม้คนละมือ อากาศตอนนี้ก็ แดดค่อนข้างจัดนะครับเริ่มร้อน
หัวแดงมัวตั้งจากแดดหัวแดงจะงางว่ะ มา
แต่สังเกตนะครับท่านประธานเฉลิมชัยเราไม่ท้อถอยนะครับ ยืนเฝ้าดูขั้นตอนวิธีการตลอดเวลา วัสดุอุปกรณ์ก็ใช้แบบง่ายๆครับ จากเศษไม้ต่างๆที่หาได้ในพื้นที่บริเวณบ้าน ไม้เก่าที่เหลือจากการใช้แล้วก็นำมาใช้ได้ เท่าที่ดูแล้วที่ต้องซื้อ จำเป็นก็คงจะเป็นแค่ตาข่าย กับตะปู นอกนั้นเป็นของที่มีอยู่ในครัวเรือนมีอยู่ในบ้านบริเวณบ้านกันอยู่แล้ว สังเกตนะครับใช้ตาข่ายส่วนล่างก็จะพยายามลงไว้ ในจุดที่เราขุดแนว เพื่อจะได้นำดินกลบฝังไม่ให้ตาข่ายเกิดการหย่อน หรือมีสัตว์อื่นมุดลอดลงไปเข้าไปได้
น้องล่ารถมากะ มายืมได้ขึ้นรถยนต์มาเด้อ นี่มีเนี่ย
โอ้ก็ได้เอาไม้อันอื่นน่ะป้นนอกป้น
ผักชีฝรั่งคนไทยเรียกผักชีใบยาว
ฮะ
นี่ครับ นี่ผักชีฝรั่งนะครับต้นจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ไม่ใช่คนเมืองเหรอเรียกผักชีใบยาว คนไทยเนี่ยเรียกผักชีฝรั่ง
ที่จริงไม่ใช่ผักชีฝรั่งเป็น
คนไทยอะเรียกผักชีใบ
เห็น
ผักชี
ยาว
ไหมอยู่เชียงใหม่เนี่ย
wianghaeng
อ๋อ
เขาเรียกผักชีใบยาวกัน
เพราะมันขึ้นเวียงแหง
แล้วเราอยู่กรุงเทพอะเรียกผักชี
นะครับ
ตอนนี้
มันหน้าหน้าตาเหมือนฝรั่งตรงไหนครับ
แต่เรียกผักชีใบยาวนะ
ต้นเริ่มแก่แล้วครับต้นต้นเริ่มแก่
ฮะ อันนี้ต้นแก่แล้วฮะเนี่ยใบใบใบก็ประมาณนี้
เนี่ยตั้งแต่เนี่ย แล้วเพิ่งมาได้ยินว่าผักชี
แต่เป็นใบใบเล็กนะฮะใบใบ
เออผักชีฝรั่งอะอยู่กรุงเทพอะเรียกผักชีฝรั่งมาตั้งแต่เด็กอะ
เอ่อปกติถ้า
เนาะ
บำรุงดีๆ นี่ใบจะยาวมาก
ครับ
เห็นไหม อันนี้ถ้าออกดอกแล้วแสดงว่าแก่ละ มีเยอะนะครับ เนี่ย
ครับ
นี่ก็ใช่ใช่ไหม
เขาเลี้ยงไก่
เอ๊ะแล้วคนคนที่เวลาแก่แล้วออกดอกไหมครับ
ครับ อ๋ออันนั้น นั่นเป็นแผลแล้ว
อ๋อ ต้น
หอมครับหอมครับอ่ะดมดมดิ
ต้นไม้ถ้าออก
ขายได้โลละร้อยยี่สิบนะ
หอมครับ เนี่ย อยากกินลาบเลย
ก็เป็นผักผักประเภทเครื่องเคียงอย่างหนึ่งนะครับในการทำอาหารของพื้นเมือง
แกงอ่อมก็ได้ครับ กินสดก็ได้เลย แต่ถ้าถ้าไม่มีอะไรตัดไม้จริงๆนะครับ เราใช้ใบนี้ได้นะครับ เนี่ย เนี่ยทำไปเรื่อยได้นะครับ
ลักษณะขอบใบจะหยักครับเป็นเหมือนฟันเลื่อย
นี่นี่มีผู้ฟังด้วย
อันนี้ก็เป็นช่างภาพที่อยู่ภายนอกรั้วนะครับเขาไม่ให้เข้าเข้าภายในบริเวณนะครับกลัวกบเขาหาย ให้อยู่เฝ้านอกรั้ว
เยาวชนมาสนใจมาเพิ่มอีกแล้ว
มีเยาวชนครับเข้ามาร่วมดูร่วม การทำบ่อกบ เป็นแผนของท่านอบตครับให้คนมาช่วยกันขุดหลุมขุดที่
เอาคณะ บินมันตามมาให้
ขอบตาข่ายด้านล่างนะครับ หลังจากที่ทิ้งชายไว้บริเวณล่างแล้วเอาไม้ วางทับไปครั้งหนึ่ง ในส่วนของด้านบนนะครับ ด้านบนเราก็จะทำไม้ประกบ
เยอะกันตัวเล็กอยู่
เพื่อความแข็งแรง
ก่อน
ไม่ให้มันหลุด
เด็กก็กัดก็กัดหัวนี่ไข่ตำชุกกับเนี่ยนี่
ใต้หม้องกับใต้หม้องน่ะ
ไอ้ห้าวันเออก็ตัดแต่ก็ตัดก็เดี๋ยวปนมันเลี้ยวก่อนนะ
เอาเอาเอานู้นมาครับ
เอาอย่างเจ้า
ไม้ไม้ขนาบข้างครับ ข้างตีแค่นี้พอ
ครึ่งเดียว
ตีแค่นี้ ครึ่งเดียวพอตัดเลย
จับจับจับ ตาตาตาฮะ เอาลูกพี่ เอานี่ลอยในกันมั้ง
ในส่วน
พี่ใจ
ร่องที่เราขุดไว้นะครับนำชายตะข่ายด้านล่าง ลงเดี๋ยวสักครู่
เออ
เราก็จะนำดินนะครับนำดินลงถม ปรับสภาพให้เป็นธรรมชาติ
ข้างนอกด้วย
หมดเลย มีไผไปแปลงเงินมานี่
เอาใส่ข้างนอกด้วยใส่ข้างนอกด้วยมันปุ่น
ยังยังนี่ก็เรียกขำยัง
เทดินลงไปทับนะครับทั้งข้างนอกและข้างใน
ข้างนอกด้วย ข้างนอกข้างในพร้อมกันเลยเอาระวังระวังเขาบกไปถูก
เพื่อไม่ให้กบหนีออกมาจากข้างนอกแล้วก็สัตว์จากภายนอก มุดลอดเข้าไป
จิมตัดอีกหน่อยอ่ะมันยาวอ่ะตามมันอ่ะตัดหน่อย นี่เนาะ
ไม่ตาม
โอ้เนี่ยมาน่ะ
ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของ ประตูนะครับ ประตูทางเข้า
กาแฟมาห้าสิบแล้วครับ
เพื่อนำเข้าไปเปลี่ยนน้ำ
เอ๊ะปันห้าสิบซื้อซื้อเล็กคนเอาไม้ไปตัวกับจวงข่าวนะกะ
หรือเข้าไป นำกบเข้าไปนำกบออกมา ของเจ้าของ
เล็กนี่ปีกะจ๊ะ
โรงเลี้ยงกบ
เล็กก็แทบไม่ค่อยดีด้วยนะล้วนนี่นะ
โลสี่สิบก่อนนะแก
เล็กชามนี่กี่เล่มมันนะชาวบาทนะ
หลังจากที่เสร็จจากการกลบ ร่องที่เราขุดไว้เพื่อฝังตะข่าย เดี๋ยวเราก็จะมีการทำในส่วนของด้านบนนะครับด้านหลังคา
มาผมสักสาวหัว
เพื่อป้องกันไม่ให้แสงแดดรวมทั้ง
เหงื่อมันแตกเตะตัวเนี่ย
ฝนเม็ดใหญ่ๆที่ตกลงสู่ตัวกบ ไปโดนกบได้
เออ
บอกให้กันถ้าตัวมันใหญ่มันก็ตามแปลง
มาเปิดแสง
ตอนนี้เราก็เริ่ม
ด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยครับด้านนั้นก่อนก็ได้
ที่จะทำเป็นที่พักของกบนะครับเอาไม้วาง
ใส่ไปเลย เข้าไปเลย
เพื่อจะนำเอา
วางทาบข้างบนเลยก็ได้ไม้ตรงนั้นไม่ต้อง
พวก กระเบื้องรอนเก่าๆที่ชำรุดแล้ว
วางทาบบนเลย
ก็อยู่แล้วเอากบ
ไปเลย
เอาวางไว้เพื่อให้กบได้
อยู่แล้วกบ นี่ขาดตัวแม่ว่าตัวผู้มีนายไปละ
เป็นที่ อยู่อาศัย เพราะธรรมชาติของกบจะอยู่ในที่ที่มันค่อนข้างจะอับแสงหน่อย
เสร็จแล้ว
เรียกอ่ะ
แค่นี้แหละ เอาไว้ตรงนี้อีก
อันนี้ก็สำเร็จแล้ว
หน่อยนึง มันจะมีไอ้นั่นน่ะแผ่นแผ่นเรียบแผ่นเรียบ
เออไม้ก็ได้ อันนี้ตั้ง
มันทั่วนะจ๊ะไม้อยู่
นี่เราสร้างบ้านไว้
มันได้อยู่ในน้ำรู้อันนี้อยู่บนบกนี่ตัว
นิดกันเสื้อ
นี่
แผ่นเรียบครับ
เอาเป็นเตียงหมดเลยจ้ะนี่ไง
อยู่บนนี้แล้วกระโดดลงเลย
นะมันเนี่ยเหมือนลิงนั่นน่ะ
ได้ได้
เอามาเทใหม่
ท่าก่อนกระโดด
คือถ้าอันก็เอาขี้ดินใส่แปมครึ่งอันน้ำก็อยู่
กระมังที่เห็นนี่แล้วก็จะ นำน้ำมาใส่นะครับ
ใหญ่กระโดดน้ำน้ำ
ประมาณสิบเซนติเมตรเพื่อให้กบได้ลงเล่นน้ำ
น้ำหายหมด
ถ้าเกิดมันยังไงมาพี่ท่อมเนี่ยน้ำจะเด้นออกมันอ่ะ
เอาไว้ห่มมันเบาหน่อยก็ได้เอาสแลมเกิ้งแหมเนาะสแลม
ได้
อ๋อเนี่ยอันเนี้ยบนอะไรกัน
เองเออ
เผื่อมันอายเนาะ
แค่นี้แหละครับจบ
อยู่ปืนนะจ๊ะ
ถ้ามันถ้ามันลงในน้ำแล้วมันมีขั้นไดขึ้นอ่ะ
ไป ชมวิธีการแปลงต้นหอยคอกนะ คอกของหง
บ่อเลี้ยงกบ
บ่อที่ ในนี่มีประมาณสิบกว่าเมตรผมถามว่าต้นนึงมันมีกี่แกน
มีแค่แกนนะ ได้ปลูก
ครับพยายามทบทวนหน่อยผมก็เดี๋ยวจะลืม
ได้แล้ว
เนาะ
ลงน้
แม่อุปกรณ์ต่างๆเขามีพื้นฐานหมดแล้ว วัสดุไอ้
ประธานภูมิเขา
โซดาไฟ
คือว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเราจะเห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่ว่าในเรื่องของปากท้องต่อกัน นะเนี่ยก็คือ คอนเซ็ปต์ก่อนที่นั้นจะมาเป็น ถนนคนเดินได้เนี่ยต้นท้องว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน เราจะมองว่าภูมิปัญญาชาวบ้านมาก่อนเพราะว่าภูมิปัญญาชาวบ้านตัวนี้ออกมา ทุกฝ่ายผลิตของ เลยมาเป็นอันอะไรอย่างก็ที่ห้าดาวสี่ดาวเนี่ย
โอท็อป
พอโอท็อป มุ่งเพียงแค่อย่างเดียวคือส่งออกนอก อย่างบ้านเขานี่ไปเมืองนอกเนี่ยในในในงาน อะไรอย่างเออพม่าเนี่ย
ยังไงมันถึงจะเป็นวิดีโอ
มุ่งไปแค่ตรงนั้นพอ
เป็นวิดีโอหรือเปล่า
มันเลยต้องกลับมา
ดูตัวเลขมันขึ้นทำวิดีโอทำงาน
มันเลยกลาย
มันขึ้นตัวเลขกดตรงนี้ใช่ไหม
เอาของเนี่ยมาวาง
ว่าแล้ว
พอของมันนี้มาวาง
ว่าแล้วเซียวกู
คนฮ้องว่า เคยหัน ถนนคนเดินสักติเนี่ยคนฮ้องว่าโครงข่ายกำกึด ที่สร้าง เศรษฐกิจ รายได้สู่ชุมชนเนี่ยนะคำว่าข่วงขายกำกึดนี่ก็คือมันมันแปลจากคำว่า ภูมิปัญญาชาวบ้านนะนะก็คือภูมิปัญญาก็คือกำกึดนั่นนะ คือเอากำกึดนะมาเอามาขายเพื่อน อย่างเงี้ยนะคือมาขายเพื่อนนะอย่างกลุ่มบ้านเราเนาะแปลงไม้กวาด พอแปลงไม้กวาดเสร็จเรียบร้อยเอาไม้กวาดมาขายเพื่อนอาจจะ